ต้อนรับลมหนาวกับโปรโมชั่น
มีโปรโมชั่นด้วยเหรอ
กับโปรโมชั่น การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ดี ลูกค้าควรเปลี่ยนถ่ายทุกๆ 3,000 กิโลนะคะ ไม่ถ่ายวันนี้ วันหน้าก็ต้องถ่ายอยู่ดีค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรถเกียร์ หรือว่ารถออโตเมติก น้ำมันกึ่งสังเคราะห์ หรือว่าน้ำมันสังเคราะห์ร้อย
ต้อนรับลมหนาวกับโปรโมชั่นยามาฮ่าคุ้มชัวร์ 2566
คุ้มเวอร์ โดนใจกับโปรคุ้มชัวร์ฟรี น้ำมันเฟืองท้าย ไส้กรองน้ำมันเครื่อง เพียงแค่ลูกค้านำรถเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ที่ศูนย์บริการของเราเท่านั้นนะคะ
สำหรับรถเกียร์ธรรมดา รถเกียร์สปอร์ต ฟรีไส้กรองน้ำมันเครื่องค่ะ
และสำหรับรถออโตเมติก ฟรี น้ำมันเฟืองท้ายค่ะ ที่สำคัญโปรโมชั่นแคมเปญนี้เริ่มระหว่างวันที่ 6 ถึง 17 ธันวาคม 2566 นี้เท่านั้นนะคะ แล้วลูกค้าอย่าลืมนำรถเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันเยอะๆนะคะ
อะไหล่แท้ มั่นใจ ฉับไว ต้องที่ Techaumporn Yamaha Square เท่านั้นค่ะ